อ๋อ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้เสียง
อ๋อ ไอสายตั้งลิฟต์ส่วนตัวมาให้แล้วนี่ไงเวลาจะปีนไปไหนก็นั่งอันนี้แล้วเองก็จะกดลิฟต์แล้วให้ขึ้นไป
สไปเดอร์แมน
ไปนั่งนะ ให้คนไปอยู่บนหลังคา
ได้ปะ
ไปเก็บมะพร้าวอะ
ไล่ตุ๊กแกอะ
เดี๋ยวต้องไปจับก่อน
เหนียวเหนียว
โอ้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> วันนี้มาใส่อันนี้สารต่อจากคลิปที่แล้ว ในการใส่วงล้อโลของเรา วันนี้ใส่ยาง 50/100 เป็นยางใช้งานใช่ไหม
ใช่
ไม่มีใครใส่ให้เลย เราต้องมาใส่เองกันอ่ะ
ใส่
<laughs> เจ็บมาก บาดเจ็บก็ต้องใส่ต้องทำ เพื่อความสวยงามของรถเรา นี่ยางที่เราจะใส่วันนี้คือยางตัวนี้ ไหนวะ วางก่อน นี่ครับ <laughs> ยางที่ผมใส่วันนี้เป็นยางวีรับเบอร์ลายตุ๊กแกนะครับ เป็นเบอร์50/100ทั้งหน้าหลังเลย 50/100 นี่ซึ่งยางนอกอันนี้ก็นี่แถมยางในมาด้วย ยอดไม่ต้องซื้อยางในแยก เตรียมใส่กัน มียางรองด้วยนะ นี่ก็ ล้อ โยโกได้ ดัดเลยแล้วหลังจากวันนั้นไม่มีคนดัดให้ ครับ โอ้ย ซึ่งบาดเจ็บอย่างนี้ผมก็เป็นคนช่วยอ๋อมีอยู่หนึ่งคนยูฟ่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น นู่นมียูฟ่าคอยช่วย
Very good.
ไม่งั้น ผมคงใส่ยางในวันนี้ไม่ได้แน่นอนเลย รู้สึกเหนื่อย
นั่งเหมือนเจ็บขาเลยเนี่ย
โอ้ มันเป็นโซ่สเตอร์ของอะไร อะไรวะ อะไรนี่ DDC อะไร เอ้ยอย่าพึ่ง เบอร์37ยี่ห้ออะไร
เอ้ยนี่อะไรวะ แถมยางในด้วย
เอ๊ะตัดโดนยางในหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาไม่ให้กรีดด้วยพลาสติกให้กรีดยางในโอ งั้นออกไม่ได้ดิ
ยางในมันติดอะ
อื่นแต้มสีโซ่มาด้วย
เจาะยางในออกนะฮะ
ตัดยางในออกก่อนงั้นเอาออกไม่ได้
เออนั่นแหละ
มาโทษไม่ว่าเราจะป่วย ไข้หรือแบบมีแผลอะไรอย่างนี้เราก็ต้องทำ
ลงได้ ลงอ่ะ มีสติ๊กเกอร์ด้วย
โอ้ ไม่มีแรงมือบวมเนี่ย
เฮ้ย
มีสติ๊กเกอร์
ดู
อะไรฮะ
ด้วย
มือบวมเป็นแผลด้วย
ได้แถม
เฮ้ยอะไรวะ เนี่ย เขาแถมตุ๊กแกด้วยฮะ
เพิ่งไปจับมาเมื่อกี้
เออ
ไปจับในบ้าน อะไรลูกดิ๊กลูกดิ๊กลูกดิ๊ก ถ่ายลาก่อนนะนี่ก่อนนะ อ้าวอ้าว อีกรอบนะ ลื่นมาก ของจากศูนย์ก็ลื่น บายบายแม็กสุดที่รัก เราต้องจากกันแล้ววันนี้ บอกลามาแล้ว ไว้นี่แหละมาไปใส่ยางกัน หยิบไม่ถึง เอ้ย มาฟีฟ่า ใส่ยางรองก่อนอย่าลืมก็ต้องดูหลายยางก่อน นี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปนี่ กดยาง แล้วก็ยัด
ถ้าใส่กลับหลังล่ะ
นี่ใส่กลับหลังก็วิ่งถอยหลัง โอ้เจ็บมือเนี่ย ไม่ไหวเลยครับเจ็บมือมาก โอ้ใส่ยางแบบ เหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว เนี่ยอันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่มีลูกศร และอันนี้ชี้ไปข้างหน้าไปข้างหน้า อย่างเงี้ย
เราจะชี้กลับหลังล่ะ
ชี้กลับหลังก็ กลับหลัง <laughs> มาเติมหลุม
อ๋อ อ๋อ ใส่เสร็จไปวัดจีไหม
ยาบ่ายาบ่า เดี๋ยวหนึ่งน็อตยังไม่ลง โอ้โลโก้มันลอกหรือเปล่าวะโอ้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เป็นแค่ฟิล์ม ไหนวะ ดึงไม่ออกอ่ะ นี่ ลอก นี่ไม่ขุนแล้ว เจ็บมากเลยเจ็บทั้งตัว ตรงนี้นี่ ตรงนี้ปวดตรงนี้ อันนี้ อย่าลืมอันนี้นะ บูท ข้างนอก แล้วก็บูทข้างในอยู่ไหนอะ ไหนลูก นี่บูทข้างในหน้าตาอย่างนี้ บูทข้างนอกหน้าตาอย่างนี้ ใส่ บูทข้างใน โอ้ย ใส่ให้ลง บูทข้างนอกก็ใส่อย่างนี้จบ เตรียมเสียบเพลา แล้วก็อย่าลืมบูทฝั่งนี้
ภายในขุดเริ่ม
ครับ
เตะบอลที่ไหนอีก
ไม่ได้ไปเตะบอลครับรอเตะฟุตซอล
อ๋อตอนเย็นนะ
ครับมายากมากเลย
นี่ ฮะ
มายากมากเลยก้าวมากว่าจะข้าม
โอ้
เหมือนแบบเหมือนเราหนีมา
โน้
ตกใจไปเลย
เราวิ่งตามหาคนชื่อปัญญาอยู่
เขาตามหาคนที่รถล้มแล้วตำรวจมอง
วิ่งตามหาคนชื่อปัญญาเนาะ
เก็บเพชรตรงนี้ยัง
ทองไง
เอาดู
เมืองทอง
เสียไหม
ไม่ใช่ล้อเล็กมันยิ่งลงกว่าเดิมนี่ ฮะ
อันนี้ใส่ล้อ
เฮ้ยแน่น
อ๋อ 1.4 ใช่ไหม
1.4
นึกว่า 1.2 ถ้า
1
1.2 น่าจะไม่รอดอ่ะ
1.8
นอน 1.8 เนาะ
เฮ้ย
โอ้ยหมูเด็ดเดียวเนี่ย
ไม่รู้
เองก็โง่
กำลังขับไปแล้วเดินหอบไปเดินเดินเดินโดนเลย
ไปโดนล้อเองอะ
เหลือไอ้เหี้ยตำรวจเลย
ทหารเขาไม่จับ
ตำรวจ
ครับ
ไม่ใช่ทหารตำรวจไอ้เหี้ย
เอา M100 ไหม
เอ็มร้อยไหมครับพี่โอนไหมครับ
เองก็ขับไป M100 ไหมครับ
ตำรวจมองไงทหารมายืนบอกโอนมาแล้ว
ยิ้มได้มัน ต้องมีความพยายาม เออ
โอ้เขาปล่อยไปได้ไงวะ
เออ
ก็ไม่ได้จับเนี่ย
เออ
เขาแค่มาคุยเฉยๆ
เพราะถ้าเขาจับปั๊บเดี๋ยวเขา
เขาไม่ได้
มีการบอกแล้วตำรวจตั้งด่านมันไม่ถูกกัน
เขาไม่ได้มาสั่งให้จับ
บอกอะไรถนนเปล่าที่
ฮะ
นั่นคือ
เขาเคยรู้ไหมวะ
ไม่จอเขาจอเขาจอ
เขาเห็นคนเขาเห็น
อีกส่งช่างไปนี่
ใน
ไอ้เสื้อแดงคนอ้วนๆนะ
มูคัน
แล้วรถไฟไอ้รถไอ้เครื่องไฟนี่อื่นมาทำอะไรวะ
ปะยางนะครับ
วัตถุระเบิด
ไอ้ไหนจูไอ้จูมันอยู่นี่
เออเออถามมันดีว่ามัน
เมื่อวานรถเจ้าใกล้ใกล้ถึงซอยมาเลย
ไม่นิดหรอก เยอะเลย โอ้ ดูยังสูงเลย แต่โหลดไม่ไหวแล้วปวดขาปวดมือ ไว้พรุ่งนี้ดีกว่าโหลด
เดี๋ยวมา
อ้าวบอดแล้วเดี๋ยวน่ะ
แต่ห้ามทำแว่นๆขี่ธรรมดา
มันตัดสักรอบ
มันเหมือนทหารสักนิด
เราตัดใส่
ยังบ้า มีแต่คนบ้าๆแต่ละคน
หันไปปุ๊บเอาเป้า
แสดงว่ากลับ
สักเสาเปล่า
มาจากนู่น
น้องๆเคยเห็นกอง
ขาเป็นไรอ่ะหอ
ขาเป็นขาอะไรเห็นเป็นแขนนี่เหรอ
หน้าเป็นไร
ขาเป็นขา
ทำไมดูในกล้องมันใส่ดุมยอดเลยวะ
ทดสอบครับ
เฮ้ยเอ็งอย่าล้มอีกนะเว้ย
อะไรนะอะไรนะฟ้า
อย่าล้มอีกนะเว้ย
เออ
เออเดี๋ยวตอนนี้อาจจะไม่ใช่ทางแตกเลย
เออ
ก็ดูลำบาก
ไม่เออเสียงนะเสียงอะไรแจ๊กแจ๊กวะ
ใช่ไหมวะ
เดินขับไปดิขับไปดิ
ไม่มันแก๊กแก๊กอะ
ไปร้อนเป็น
ใช่
ของมันอ่ะ
ลองขับดูก่อนเดี๋ยวจะรู้
เอ็งเชื่อกู
เอา ตัด เบิ้ลเลย เบิ้ลเลย
อะไรกูเบิ้ล
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ